สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกล่าสุดกันดีกว่าครับผม นัดที่ 16 ของฤดูกาลแล้วนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 19 พฤษภาคมนะครับผม อุบล UMT ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านครับก็แพ้ให้กับทางเชียงรายยูไนเต็ดครับ ขาดลอยเลยครับ 0-3 นะครับผม นครราชสีมามาสด้า FC ครับก็แพ้ให้กับชลบุรี FC ไปครับ 0-1 ครับ แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลครับทีมบ๊วยครับก็แพ้ให้กับทางแบงคอกยูไนเต็ดไปครับ 0-1 ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยราชบุรีมิตรผล FC นะครับพลิกแซงเอาชนะโปลิศเทโรที่เหลือ 10 คนไปได้ครับ 3-2 นะครับผม เดี๋ยวเราไปอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนนะครับผมก็วันนี้ครับ จ่าฝูงครับเปลี่ยนมือชั่วคราวครับเป็นแบงคอกยูไนเต็ดครับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวด้วยคะแนน 36 แต้มนะครับอันดับ 2 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมีอยู่ 35 แต้มครับก็ตามหลังอยู่ 1 แต้มครับแต่ว่าเตะน้อยกว่า 1 นัดนะครับอันดับ 3 ประจวบ FC ครับมีอยู่ 28 แต้มครับอันดับ 4 การท่าเรือครับ 28 แต้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าประจวบ FC เนี่ยประตูได้เสียดีกว่านะครับผม มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างนะครับผมก็ดูกันที่ 5 อันดับสุดท้ายเลยดีกว่าครับชัยนาทฮอร์นบิลครับอยู่อันดับที่ 14 ครับมีอยู่ 18 แต้มครับอันดับ 15 BG ครับมีอยู่ 16 แต้มอันดับ 16 ราชนาวีครับ 10 แต้มครับอันดับ 17 ครับอุบล UMT ครับมีอยู่ 9 แต้มครับแล้วก็อันดับที่ 18 ครับบ๊วยแล้วบ๊วยอีกครับผม Air Force Central ครับ 16 นัดครับเก็บไปแค่ 5 คะแนนเท่านั้นเองนะครับผม ต่อกันที่ดาวซันโวล่าสุดครับยังคงเป็นดิโอโก หลุยส์ซานโตครับจากบุรีรัมย์ครับ 14 ประตูด้วยกันนะครับ เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกครับนัดที่ 16 ครับอีก 5 คู่ที่เหลือครับเตะกันวันอาทิตย์ที่ 20 พฤษภาคมนะครับผมคู่แรกครับพัทยายูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ บางกอกกลาส FC ครับจะพบกับทางสุพรรณบุรี FC นะครับการท่าเรือครับจะเจอกับทางราชนาวีนะครับชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดบ้านเจอกับทางประจวบ FC ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับทางสุโขทัย FC นะครับผมก็เดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นไงประมาณช่วงดึกๆวันอาทิตย์ที่ 20 นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับผมหลังเกมจบสวัสดีครับ